เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้วสาม สอง หนึ่ง จังหวะนี้อาคางิทิปได้ไม่ได้ครับ คิวตะพุ่งมา dunk ลงไปเรียบร้อย โอซุมิส่งให้เมียงิมิงิชิงให้ลูคาวะลูคาวะ step fadeaway ไม่ลง แต่อาคางิไม่สามารถ rebound ได้เซนโดตัดบอลตัดบอลส่งให้เคียวตะเคียวตะเอามาสามแต้มส่งให้เซนโดเซนโดมาส่งให้เซนโดอีกทีส่งเคียวตะ dunk ไหมเคียวตะ layup โดนตบไปครับช็อตนี้ลูกเขาว่าเลี้ยงมาติดส่งให้เมียงิเมียงิส่งให้ลูกว่าลูกว่า dunk ลงไป เปิดเกมมาด้วยอาคางิอาคางิส่งให้เซนโดเซนโด fadeaway หลอก fadeaway ที่ปึ๊บไม่ลงครับน่าเสียดายจริงๆแต่เคียวตะพุ่งไปเก็บบอลได้เคียวตะพุ่งมาส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้เซนโดเซนโด fadeaway หลอกแล้วก็ double cut โดนตบเมียงิเก็บบอลได้ช็อตนี้เมียงิพุ่งมาด้วยความเร็ว layup ลงไปเปิดเกมมาคิวตะส่งให้เซนโดเซนโดส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้เซนโดเซนโดรอให้อาคางิอาคางิส่งให้คิวตะคิวตะ dunk ลงไปสกอร์รวมตอนนี้สี่ต่อสี่เปิดเกมมาด้วยลูคาวะลูคาวะ step มาหลอกชูตส่งโอซุมิแล้วอุ้ย dunk ลงไปดื้อๆเลยเปิดเกมมาที่เซนโดเซนโดเลี้ยงมาหลอก double cut ลงไปเรียบร้อยเมียงิเลี้ยงมาส่งให้ลูคาวะลูคาวะ step fadeaway อูซุมิ rebound ได้ส่งให้เมียงพุ่งมา layup โดนตบไปคางิเก็บบอลได้ส่งให้เซนโดเซนโดออกสามแต้มเลี้ยงหลอกมากกระโดด layup แต่โดนตบไปเมียงิเก็บบอลได้เลี้ยงมาส่งให้ลูคาวะลูคาวะเลี้ยงมาติดส่งให้เมียงิเมียงิหลอกชูต layup ลงไปเปิดเกมมาที่อาคางิอาคางิส่งให้เคียวตะเคียวตะพุ่งไปหลอก dunk เซนโด fadeaway ลงไปสกอร์ตอนนี้แปดต่อแปดโอซุมิเปิดมาส่งให้เมียงิเมียงิพุ่งไปส่งให้โอซุมิโอซุมิส่งให้เมียงิหลอกชูตเขาว่าพุ่งมา fadeaway ไม่ลงนะครับแต่อาคางิ rebound ได้ส่งให้เคียวตะเคียวตะส่งให้เซนโดออกสามแต้มเคียวตะมา ulti โดนตบปาดฟันหน้าหายไปสองซี่กันเลยทีเดียวจังหวะนี้เซนโดหลอก fadeaway มาส่งให้เคียวตะเคียวตะ dunk ลงไป เปิดเกมมาด้วยลูคาวะลูคาวะส่งให้มิงิมิงิพุ่งไปหลอกชูตแล้ว layup โดนตบไปจังหวะนี้ลูคาวะเก็บบอลได้ลูคาวะเลี้ยงมา ลูคาวะกระโดด dunk แต่โดนอาคางิตบได้เคียวตะเก็บบอลได้พุ่งมาแต่โดนมิงิ steal ได้ ตอนนี้ลูคาวะ เลี้ยงมา layup ดีๆแต่ก็โดนตบอยู่ดี จังหวะนี้จุนกระโดด dunk มาแต่โดนตบไปจังหวะนี้เซนโดเลี้ยงออกมากระโดด double cut แต่โดนจุนตบแล้วส่งให้มิยางิทันทีมิยางิพุ่งมาติดส่งให้จุนจุนกระโดด dunk แต่หลอกส่งให้ลูคาวะลูคาวะพุ่งไป dunk สองจังหวะลงไป เกมมาที่คิวตะคิวตะส่งให้เซนโดเซนโด ulti ทันทีพุ่งไปกระโดดอุซุงิใช้ ulti ว่าวนะครับ กับเขินกันเลยทีเดียว จังหวะนี้มิยางิพุ่งมาพุ่งมาอีกที ส่งให้ลูคาวะลูคาวะหลอก แล้วกด ulti ทันที ลงไป เปิดเกมมาที่เซนโดเซนโด เลี้ยงมาหลอกส่งให้เคียวตะเคียวตะ dunk ลงไป เปิดเกมมาที่โอซุมิ ส่งให้มิยางิมิยางิพุ่งไปส่งให้โอซุมิโอซุมิ dunk หลอกส่งให้ลูคาวะลูคาวะเลี้ยงมาหลอกมาที่แล้วก็กระโดดสองจังหวะลงไป เปิดเกมมาที่อาคางิอาคางิส่งให้ เคียวตะเคียวตะพุ่งมาให้อาคางิอาคางิส่งให้เซนโดเซนโดเฟเวลงไป ช็อตนี้ลูคาวะส่งให้มิยางิมิยางิพุ่งไป layup แต่ก็โดนตบไปอยู่ดี ลูคาวะเก็บบอลได้ ลูคาวะพุ่งมาจังหวะเดียว มิยางิเก็บบอลได้มิยางิพุ่งมา layup โดนตบไปที ลูคาวะ dunk ลงไป เปิดเกมมาที่คิวตะคิวตะส่งให้เซนโดเซนโดส่งให้อาฮิอาฮิส่งให้คิวตะคิวตะลองเฟเวลงไป เปิดเกมมาที่เมงิเมงิส่งให้ลูคาวะลูคาวะเลี้ยงหลอกมา ส่งให้จุนจุน กระโดด dunk หลอกส่งให้เมงิเมงิส่งให้ลูคาวะ ลูคาวะหลอกมาที่ชูตปกติแต่ก็โดนตรงไปนี่เก็บบอลด้วยความเร็วของเขาพุ่งมา หลอกชูตแล้วก็ layup ลงไปผ่านบล็อกของอาคางิได้ มาที่เซนโด ตอนนี้เขาจะเริ่มถ่วงเวลาเพื่อให้การทำคะแนนครั้งสุดท้ายเป็นการจบเกม เขาจะทำได้หรือไม่ส่งให้เคียวตะเคียวตะพุ่งไปส่งให้อาคางิ เคียวตะหลอกมา พุ่งมา ให้เซนโดเซนโดเฟเวลงไปเข้าเรียบร้อย นี่จะเป็นการปิดเกมครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ นี่นี่พุ่งไป layup ลงไป สกอร์ตอนนี้เสมอที่ ยี่สิบต่อยี่สิบ ต้องต่อเวลาเพิ่มแน่นอน ต่อเวลาครั้งที่หนึ่ง สามสองหนึ่ง กระโดดมาใครจะได้อาคางิได้ ส่งให้คิวตะคิวตะพุ่งมา กระโดด ulti ไปเลย เปิดเกมมาที่ลูคาวะลูคาวะหลอกมา หลอกชุดส่งให้เมงิเมงิส่งให้ลูคาวะลูคาวะหลอกชุดไปที กระโดดสองวะโดนอาคางิตกไปเซนโดเก็บบอลได้ส่งให้คิวตะคิวตะพุ่งมาแต่โดน steal เมงิส่งมาให้ลูคาวะเลี้ยวปกติแต่โดนตกไปจุนหลอก dunk มา ให้ ลูคาวะชูสองแต้มลงไป ตอนนี้สกอร์เท่ากันอยู่ที่ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง อันนี้ส่งให้เซนโดเซนโดส่งให้คิวตะเลยมิงิตัดบอลได้มิงิส่งให้ลูคาวะลูคาวะลองเลี้ยงมา เข้าไปให้มิงิมิงิพุ่งมาแต่โดนตบไป เคียวตะเก็บบอลได้เซนโด ulti ในทันที โอซุมิใช้ ulti ได้ส่งให้ลูคาวะทีลูคาวะส่งให้มิงิมิงิพุ่งมาแต่ลืมออกสามแต้มส่งให้มิ ส่งให้ลูคาวะลูคาวะพุ่งมา หลอกชุดให้มิงิมิงิพยายามจะดึงเวลาเพื่อให้การทำคะแนนครั้งสุดท้ายเป็นการจบเกม มิงิพุ่งมาหลอกชุดลงไป ครั้งนี้จะเป็นการจบเกมหรือไม่ ครั้งนี้ส่งให้คิวตะคิวตะ ส่งให้เซนโตเซนโต dunk ลงไปง่ายๆนอนเหลือหนึ่งวิแบบนี้ก็ต้องต่อเวลาสิครับจะรออะไร เสมอ อ้าวคิวตะบอลได้ที จังหวะนี้ช่วงต่อเวลาสามสองหนึ่งใครจะเป็นคนได้จังหวะนี้อาคางิได้ส่งให้คิวตะคิวตะพุ่งมา dunk ลงไปง่าย เปิดเกมมาด้วยลูคาวะลูคาวะส่งให้เมียงิเมียงิส่งให้ลูว่าลูคาวะ dunk จังหวะเดียวแต่โดนตบไป จังหวะนี้ไม่ steal แต่อาคางิเก็บได้ เซนโดส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้คิวตะคิวตะพุ่งมา ulti ลงไปเรียบร้อย จังหวะนี้เมียงิเปิดมาพุ่งมาส่งให้ลูคาวะลูคาวะ ulti ลงไปอาคางิตบได้โอ้น่าเสียดายแต่คิวตะตบไม่ได้ จังหวะนี้คิวตะเปิดมาให้เซนโด fadeaway ลงไป จุนหลอก dunk มาส่งให้ลูคาวะลูคาวะ step fadeaway ไม่เข้า จุน rebound ได้ dunk หลอกส่งให้เมียงิเมียงิพุ่งมา layup หลอกลงไป เปิดเกมมาได้ที่เซนโดเซนโดพยายามถ่วงเวลาเหมือนเดิมเพื่อให้การทำคะแนนครั้งสุดท้ายเป็นการจบเกม เซนโดให้อาคางิลูคาวะ steal ได้เซนโดเก็บบอลได้ มิงิตัดบอลได้ มิงิพยายามเลี้ยงเพื่อต่อเวลาให้ให้ทีมของเขา จังหวะนี้ลูคาวะเลี้ยงมา มิงิพุ่งไป layup แน่นอนครับเหลือหนึ่งวิแบบนี้ก็ต้องต่อเวลาสิจะรออะไร ช่วงต่อเวลาครั้งที่อะไรไม่รู้ไม่ได้นับ สามสองหนึ่ง เปิดมา อาคางิได้เหมือนเดิม จังหวะนี้เคียวตะพุ่งมา หลอก dunk ลงไป สกอร์ตอนนี้สามสิบสองต่อสามสิบ เปิดมาลูคาวะส่งให้เมียงิมีส่งให้จุนจุนหลอก dunk ส่งให้มิมิส่งให้ลูคาวะลูคาวะหลอกมาที่หลอก shoot มิพุ่งไป layup แต่โดนตบไป ลูคาวะเก็บบอลได้ลูคาวะเลี้ยงมาหลอก dunk ลงไปสองจังหวะโดนตบอีกที จังหวะนี้เคียวตะเก็บบอลได้เคียวตะ ส่งให้อาคางิ เซนโด อันติมาโดนตบไปโดยอูซุมิจุน มิยางิเก็บบอลได้ มิยางิส่งให้ลูคาวะลูคาวะเซนโดได้แต่ลูคาวะไปไกลสามแต้ม มิยางิเก็บได้มิยางิ layup ไม่ลงเพราะโดนตบ จังหวะนี้มิยางิ layup ลงไปเรียบร้อย เปิดเกมมาด้วยเซนโดเซนโดพยายามจะถ่วงเวลาเหมือนเดิมแต่มิยางิตัดบอลได้ มิยางิพุ่งมา เขาจะถ่วงเวลาเหมือนกันเพื่อการทำคะแนนครั้งสุดท้ายเป็นการจบเกม ส่งให้ลูคาวะลูคาวะลองมา ลอยที่ เพราะว่าดังมาแต่หมดเวลาซะก่อน ต่อเวลาครั้งที่ ไม่รู้ เปิดมา อาคางิได้บอลอีกแล้ว เหมือนฉากเดิมที่เคยเห็น เคียวตะดังเหมือนเดิม นี่นี่หลอกชุดมาโดนตบไปอีกที ตอนนี้โดน steal แต่อาคางิเก็บได้ เซนโดส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้เคียวตะเคียวตะ dunk ลงไปอีกที เปิดเกมมาด้วยจุนจุนส่งให้มิมิส่งให้จุนจุนหลอก dunk ให้ลูคาวะลูคาวะ step มา dunk ส่งจังหวะโดนอาคางิตบไปอีกที จังหวะนี้เป็นการดึงเวลานิดหน่อยเพื่อให้การทำคะแนนของฝ่ายตรงข้ามน้อยที่สุดโอ้โหช็อตนี้อาคางิ dunk ลงไปด้วย ulti ของเขาแต่อูซุมิใช้ ulti ว่าวอีกแล้ว ครั้งที่สอง เรื่องนี้พุ่งมา layup ลงไปง่ายๆเรื่องนี้เป็น small forward มากกว่าลูคาวะซะอีกตอนนี้ จังหวะนี้เคียวตะส่งให้เซนโดเซนโดส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้เคียวตะ ulti มา dunk ลงไปเรียบร้อย เปิดเกมมาที่เมงิ เมงิพุ่งไปพุ่งไปที่ layup รออาคางิเก็บบอลได้อาคางิส่งให้เซนโดเซนโดออกสามแต้มส่งให้ตะแต่เคียวตะโดน steal จังหวะนี้เมงิหลอก layup ลงไป จะตามทันไหมอีกแค่สี่แต้มภายในสิบสองวิ จังหวะนี้ทำการถ่วงเวลาเพื่อเอาชัวร์เพราะว่าขี้เกียจต่อเวลาแล้ว จังหวะนี้โดน steal แล้วนี่พุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา layup หลอกลงไปอีกทีแต่ก็ไม่น่าจะทันแล้วครับเหลือหนึ่งวิ จังหวะนี้เกมคงจบเท่านี้ครับสกอร์รวมสี่ สี่สิบต่อสามสิบแปด เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้ช่องน้อยๆ ของผมได้เติบโตขึ้นหน่อย สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม